เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Angpaokung เกมเมอร์ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน map Dead by Daylight นั่นเอง ซึ่ง เอาหนึ่งบินก่อน ซึ่งตอนนี้นะผมจะเป็นฆาตกรนะ
ขอเปิดประตูให้หน่อยดิ
เข้ามา
เออขอบคุณ อย่าปิดนะไม่งั้นอยู่ติดบั๊กตาย เมื่อกี้อยู่เป็น
อ่าฮะ
The Walking Dead
อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เมื่อกี้อยู่เป็น The Walking Dead ดูหน้าตายอยู่
อ่า ทีนี้นะผมก็คิวเอาของไปเก็บใส่ในกล่อง
ดูขอเป็นอีกครั้งหน่อยได้ไหม
ก็ได้ อ่ะ เป็นตัวเดิมใช่ไหม เอาสามสองหนึ่งนับเลย
ยังไม่เป็นตัวเลย
เป็นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างเดียว
นี่
ไอ้เดียว
โอ้โห อย่าบอกนะว่า คิวเป็นไอ้นั่นนะ
อะไรอ่ะ
ไอตัว ไอตัววางกับดักนับเลยหนึ่ง
โอเคโอเคโอ้ยติดไฟหู เดี๋ยวเกาะด่วน แม่เพื่อนยังไม่ว่างแค่นี้นะ แม่เพื่อนยังไม่ว่างตอนเนี้ยตอนนี้ต้องรีบเดินแม่โดนกูว่า มันลงมาแล้ว อะไร แม่พึ่งแค่นี้อยู่รีบอยู่ ตอนนี้ตอนนี้อยู่มีวิเศษเลยตอนนี้แค่นี้นะแล้วน้องไหนที่อยู่เบาๆ
นะฮะเราจะทำหนึ่งคลิปต่อหนึ่งเล่นหนึ่งรอบนะฮะ
เบาๆ อยู่
หนึ่งคลิปเราจะเล่นหนึ่งรอบนะฮะ
เดี๋ยวโทรเสร็จเดี๋ยวแค่นี้นะเดี๋ยวโทรกันแค่นี้นะบ๊ายบาย
หนึ่งคลิปเราจะเล่นหนึ่งรอบนั่นเองนะฮะ หนึ่งคลิปเราจะ
มาขอมาแล้ว
หนึ่งคลิปเราจะเล่นหนึ่งรอบนะ เอาไปไปเลย
หนึ่งเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเลย
ยัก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 
จะวางกับดักสินะ คิวรีบมานี้เร็วพอปั่นไปแล้วแล้วสองเครื่อง
หืมว่าไงนะ
พอผ่านไปแล้วสองเครื่อง
เฮ้ยพวกขี้โกงนี่หว่า
ก็
ตอนนั้นเราอย่าเพิ่งปั่นดิ ปิด ขี้โกงนี่หว่างเปล่าอ่ะ
ไม่ มันต้องวาง dispenser ก่อน
เออมาโอขอยาพิษหน่อย
เอื้อ ตามไป ลุด ลุดด
เฮ้ยหิลุดได้ไง
มันจะมีการดิ้นด้วยถ้าเกิดคือ
ดิ้นแป๊บเดียวเอง
ดิ้นมันจะดิ้นไปเรื่อย
ตีอยู่ เอาถึงเล่ากับดัก
โอ้อะไรคะเอื้อโดนแขวนอุ้ยเกือบเกือบโดนโจ ตาย
วา
ตายดีกว่า
วางดอกไม้คนตายดอกไม้
เออ
วางดอกไม้ให้ ข้างหลังเราอ่ะไม่ตายตี
โอเค มาเกิดแล้ว
เดี๋ยวไปขุดไอ้นั้นก่อนไอ้กับดัก นี่ อุ้ยเองยูบอกแม่พึ่งไปกี่แม่พึ่งยูบอกแม่พึ่งไปกี่ครั้งแล้ว ยูถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยเรายังลองยังไม่เสร็จ กูจับดักไม่เป็น
พอเป็นฮิวบิลลี่ เฮ้ย ลืมไป นะฮะสำหรับสำหรับรอบแรกนะครับ จบ